เคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว อ้าว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เออ ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว <laughs> ชอบไหมคะ นู่น อันนู้นกุ๊กอยู่นู่น กุ๊กอยู่นู่น นี่ตัวมาใหม่ ช้างค่ะ พี่เสือเก็บไว้ในลิ้นชักก่อน พี่เสือเล่นไม่ได้ ใช่ไหม พี่เสือเล่นไม่ได้ ขนมันหลุด ออโรราชอบดึง ช้างไม่เป็นไร เออ นู่นกุ๊กนู่นอยู่นู่น กุ๊กอยู่นู่นนู่น เออ อืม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 